สวัสดีครับ หลังจากที่เฮาหดปุ๋ยเรียบร้อย วันนี้เฮาก็จะมาทำการพ่นยาฆ่าแมลงครับ แล้วก็พ่นฮอร์โมนครับ เอ่ออันดับแรกเฮาจะผสมยาก่อนครับ นี่ที่เฮาใช้คือ อีมาเอ็กครับ อีมาเอ็กคือยาฆ่าแมลงนะครับเฮาจะใช้สองจ้อนต่อถังซาวลิตรนะครับเอ่อตัวต่อไปคือฮอร์โมนแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมครับเฮาจะใช้หนึ่งจ้อนถึงจ้อนกึ่งนะครับต่อถังซาวลิตรครับ เอ่อ ตัวต่อไปคือยาฆ่าหนอนนะครับ ยาฆ่าหนอนที่อยู่ในปื้นเฟืองนะครับที่เฮาปูนะครับเอ่อส่วนผสมเฮาจะใช้อยู่ที่ สองจ้อนนะครับสองจ้อนต่อถังซาวลิตรนะครับ นี่สองจ้อนต่อถังซาวลิตรนะครับเอ่อ พ่นครั้งนี้เฮาจะใช้สามยาสามตัวนี้นะครับ เอ่อหลังจากนั้นเฮาจะค้นทำการค้นให้เข้ากันนะครับ ค้นให้เข้ากันนะครับ แล้วก็จะมาทำการพ่นนะครับพ่นเนี่ยการพ่นเนี่ยเขาจะพ่นให้ทุกต้นเลยนะครับ ค่อยๆพ่นทีละต้นนะครับ เวลาที่เหมาะสมในการพ่นก็คือตอนแลงนะครับ ตอนเย็นเพราะว่ากลางคืนเนี่ยหนอนจะออกมากินกินใบกินต้นมันนะครับ เอ่อหนอนจะออกมาหากินตอนกลางคืนนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ